แล้วในส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเขาไม่มีหน่วยงานมาตรวจสอบแต่ละกลุ่ม ที่มาให้ข้อมูล ที่เป็นเท็จบ้างหรือครับอาจารย์เขาไม่มีความรู้ ในเรื่องพระแท้ดูยังไง หรือว่าแม้แต่กรมศิลปากรก็ไม่ไม่มีเจ้าหน้าที่ที่รู้ว่าพระแท้ดูยังไง มันเป็นเรื่องใหม่นะความรู้ผมมันเป็นเรื่องใหม่ในโลก นะซึ่งเราจะสามารถนำพิสูจน์ได้ดังนั้นเนี่ยมัน ไม่ว่าทุกวันนี้ในองค์กรใหญ่หรืออะไรก็ดีเนี่ยในการตัดสินค้าขายประมูลหรือว่าเอาเครื่องมืออะไรมาเนี่ย เราไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่จะไปตรวจสอบไม่มีอย.ไม่มี มาตรฐาน อะไรนะ อุตสาหกรรมมอกหรืออะไรเงี้ย เราไม่มี เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามาตรฐานนั้นนะมันคืออะไรแล้วเราจะตรวจสอบเอาอะไรไปตรวจสอบวะใช่ไหมอืมนั่นแหละเราก็เลยไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงสำหรับเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นช่องว่างเป็นแกปช่องโหว่ระหว่าง ความรู้กับความไม่รู้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นใครที่จะพูดอะไรก็ได้ใครที่จะหลอกลวงยังไงก็ได้เพราะยังไงศาลเองก็ศาลก็ไม่มีความรู้เรื่องพระแท้ดูอย่างไรเข้าใจไหม ศาลเขาก็เลยต้องพึ่งคนที่มีความรู้หรือมีการอ้างอิงความรู้ นะ ใครที่มีความรู้หรือไม่มีความรู้เนี่ยสุดท้ายศาลต้องใช้วิจารณญาณเองว่า ตกลงอะไรวะก็บางทีก็ต้องยกฟ้องไปเพราะศาลก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้ตอบไม่ได้นะอย่างตอนที่ผมไปขึ้นศาลเนี่ยศาลยังขอบคุณผมนะ ผมก็ให้ความรู้ ผมก็อธิบายความรู้ คืออธิบายแบบนี้แหละเหมือนที่เราเข้าใจกันนี่แหละแต่ศาลท่านเข้าใจ นะแล้วก็ยังขอบคุณจำเลยที่ให้ความรู้กับศาลท่านพูดหน้าบัลลังก์เลยนะ อันเนี้ยก็ด้วยความ ด้วยความที่ ก็โอเคนะถึงแม้ผมจะเป็นจำเลยนะท่าน ในการที่เราให้ข้อมูล ท่านก็ยังขอบคุณนะขอบคุณจำเลยที่ให้ความรู้กับศาลเออ อย่างนี้แหละ เราเราต้องการคนแบบนี้นะ หมายถึงว่าแม้แต่พวกเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ผมหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องการคนแบบนี้คนที่มีความรู้ เพื่อกระจายความรู้ที่ถูกต้องไปยังองค์กรหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้นะมันไม่ใช่ว่ามาอ้างโอ้ยเนี่ยผมอยู่สมาคมใครเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยผมเป็นคนขึ้นศาลเลยนะครับอย่างงู้นอย่างนี้ มึงยังใช้ความเชื่อเลยอ่ะพอไปถึงศาลศาลเขาก็ไม่รู้จะตัดสินยังไง ใช่ป่ะล่ะเพราะศาลไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคือคืออะไรไงสุดท้าย นะอืมมันก็ตอบไม่ได้นะ นี่แหละก็ในอนาคตนี่แหละพวกเราเนี่ยแหละนะจะเป็นตัวแทนแล้วก็ใครขออันนี้มาเราก็นะจับตัวแทนไปแล้วก็ไปให้ความรู้กับศาลได้หรือแม้แต่ท่านท่านทนายก็มีทนายที่เรียนรู้เรื่องนี้ไปนะ ท่านทนายอนันต์ ที่ไปช่วยผมอยู่นะ ก็ จำชื่อท่านไม่ได้ละ นั่นแหละ ก็สอนท่านไป อย่างน้อยเนี่ยก็จะเป็นทนายเฉพาะทางนะ ก็จะมีทนายเฉพาะทางเวลาไอ้พวกนั้นผิดแปลกไงเนี่ยท่านก็อาจจะช่วยช่วยตรงส่วนนั้นได้ ว่าเอออันนี้ไม่ใช่หรอกนะเพราะเขารู้คำตอบแล้ว ว่าเวลาไอ้นั่นมัน ทนายที่ชำนาญเฉพาะทางหรือคนที่มีความรู้เนี่ยเฉพาะทางเนี่ยเขาก็จะตอบได้เหมือนที่ผมพยายามจะตอบเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นความรู้เฉพาะทางนะเออ ท่านเป็ดท่านเป็ดบอกว่าในในหน่วยงานเหล่านี้เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง ที่จะมาตรวจสอบความถูกต้องของใครได้เออใช่ถูกต้องไม่ว่าจะกรมศิลป์หรือว่า สำนักพุทธหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาห้ามได้แต่ว่าเขาไม่มีเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญโดยตรงจริงๆในอนาคตพวกเรานี่แหละนะ พวกเรานี่แหละหมายถึงท่านด้วยนะพวกท่านนี่แหละนะ พวกเราทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆเนี่ยในอนาคตอ่ะจะกลายเป็นผู้รู้แล้วก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้นะ ท่านเป็ดยังตอบในส่วนที่เจ้าหน้าที่อยู่นะก็คือเขาจะไปดูเรื่องหลักธรรมวินัยมากกว่า มากกว่าครับ คือเขาจะควบคุมเรื่องการผลิตหรืออะไรได้ถ้าเป็นสำนักพุทธนะแต่ว่าถ้าเป็นของกรมศิลปากรเขาก็จะเรื่องของบูรณะบูรณะอนุรักษ์ แต่ถ้าเรื่องแบบแท้จ๋าๆเนี่ย ไม่มีผมดูแล้วแต่เขาอนุมานได้เขาสันนิษฐานได้ เออจากความรู้ที่เขามีจากประสบการณ์ที่เขาขุดก็ดีหรือว่าไปเก็บสะสมก็ดีหรือว่าดูตามพิพิธภัณฑ์ก็ดีอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีความรู้นะเขามีความรู้แต่ว่าเขาจะไม่มีความรู้เรื่องที่สามารถจะชี้ชัดฟันธงว่าเออสมเด็จหรือพระเครื่องอย่างเงี้ยแท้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 เพราะอะไรเพราะเหตุนั้น นะ ท่านนิ กร สัตตภักดีว่าอันนี้ถูกต้องที่สุดครับเขาไม่รู้จักจริงๆผมเคยเจอกับตัวเองผมอยากจะลองดูว่าของเราเป็นเนื้ออะไร ดูไม่ออกแต่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแท้ พอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่แท้เออเขาเขาไม่ตีพระเราแท้หรอก แต่พอเราอยากได้ปะล่ะเราเขามีนะเอาไหมเออเดี๋ยวแบ่งให้ ท่านธรายุทธพ่วงสำลีสวัสดีครับ ขอบคุณท่านนิคมครับ มันเป็นอย่างนั้นนะท่านนิกรโอเคมันเป็นแบบนั้นเขาไม่เขาต่อให้เราแท้มันก็ไม่เอา คือคือผมถามเนี่ยผมรู้ไหมอะถามผมรู้ไหมผมเอาพระไปให้มันมันก็ไม่เอาเข้าใจไหม เออหรือจะเอาพระแบบมันไปให้มันก็ไม่เอา เอาพระแบบที่เราเป็นพระแท้จริงๆอะมันก็ไม่เอา มันก็ไม่เอาอะไรเลยตีปลอมหมดเนี่ยนะเออมันได้ตังค์ว่าล่ะถ้ามันได้ตังค์มันเอา เป็นต้นว่าให้มันรับรองว่าล่ะเออ จะไปไอ้นี่มันหรือเปล่าล่ะ ให้ให้นั่นมันไหมเนี่ยเออพี่พระองค์นี้ช่วยรับรองผมแท้หน่อยดิมีคนเขาจะซื้อต่อผมสองล้านเงี้ย พี่ช่วยนี่หน่อยรับรองแท้ให้หน่อยได้ไหม เออผมคิดค่ารับรองนี้เท่านี้จากนี้มันก็จะบอกเราเราก็ไปเสียตังค์เสียค่ารับรองค่าอะไรเพราะไม่ได้ขายมันนี่ <laughs> ก็รับรองไป ไอ้คนซื้อก็ไปแต่ถ้าเราถ้าเราบอกเนี่ยพี่ถ้าแท้ผมขายพี่นะโอ้ยนี่ยังไม่ดีเลยยัง ไม่เอาหรอกนะ เออ ท่านอย่าตามมาตูเมาขอถามครูครับความรู้ของครูสามารถเอาไปปรับใช้หรือต่อยอดความรู้ของเซียนที่เขาว่าเป็นมาตรฐานสากลได้ไหมครับผมอยากส่งออกต่างประเทศบ้างอุ้ย ไม่ได้แล้วนะไอ้พวกนั้นมันเล่นพระปลอมขอบกรอบกระจกมาหลาขนาดนั้นนะ เออไอตัวตรวจอายุไม่ยังมีขอบกรอบกระจกเลยไปดูในพระมันนะเออ ใช่ไหมเออได้ที่ไปออกขายสิงคโปร์สิงคโปร์โหก็นั่นมันพระโรงงาน พิมพ์โรงงาน ไม่แทบจะไม่มีมันไม่ได้เล่นพระแท้กันแล้วตอนเนี้ย เออ ก็เล่นพระปลอมกันแบบนั้นขาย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 ค้าค้าเออขายขายได้ก็เรื่องของมึงก็ช่วยช่วยกัน แต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรมันก็โกหกใครโกหกได้ใครมีลูกค้าแล้วโกหกขายลูกค้าได้ก็ไปนะ พระยังไม่แท้เลยนะกรรมการก็พระยังไม่แท้เลย เออ หรือไอ้เจ้าของไอ้นี่ก็ยังไม่แหมไปดูพระมันดิ สามสิบล้านโอ้ยตายหาแล้วตลกตลกชัย นะไม่ได้แกล้งว่าหรอก เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเป็นอ่ะแล้วมันใจนี่ทีนี้ว่า ไอ้ต่อยอดความรู้เซียนที่เขาว่าเป็นมาตรฐานสากลมันมันมาตรฐานอะไรของมันเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เนื้อมันใช้หน่วยวัดค่าอะไร สากลน่ะมีไหม ไม่มี พิมพ์มันวัดค่าหน่วยวัดค่าสากลอะไรมีไหม ไม่มี ความเก่ามึงจะใช้อะไรวัดอ่ะ เออ แล้ววัดได้แล้วพระมันแท้ป่ะล่ะมันก็ไม่มีความเก่ามันใช้เป็นปีไม่มีบวกลบกันทียี่สิบห้าสิบปีมึงจะบ้าเปล่านะ เออ ต่อให้มันได้เป๊ะๆมันก็ไม่ได้บอกว่าพระแท้นี่มันจะเป็นมาตรฐานสากลได้ไง ใช่ไหมเออ รอยตัดตอกแม่พิมพ์ยังไม่เห็นเลยมันจะไปรู้ได้ไงรอยตัดตอกต้องเป็นลักษณะไหนไอ้นี่อวดรู้สู่รู้นะ ตัดด้วยตอกตัดด้วยมีดตัดด้วยมีดโกนตัดด้วย ของมีคมตัด มึงเห็นแม่พิมพ์ป่ะเนี่ย ไม่เห็นแล้วมึงไปอธิบายตรงนั้นได้ยังไง ตายห่า ทีนี้ ไอ เราไปต่อยอดความรู้ของเซียนได้ไหม ไม่ได้ คนละเรื่องกันถ้ามาตรฐานของมาตรฐานที่พระมีนะที่เรารู้ที่เราเรียนกันเนี่ยกับมาตรฐานเซียนเนี่ย ที่มันอ้างว่าเป็นสากลเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะแต่ถ้าถามว่ากลุ่มเราเนี่ยมีมาตรฐานไหมมี อย่างผมเนี่ยผมรู้จักมาตรฐานสากลที่พระมีไหมรู้วัดค่าได้ไหมได้ นำเสนอนำพิสูจน์ได้ไหมได้ เออหน่วยวัดค่าเขามีอยู่นะเราก็ใช้หน่วยวัดค่าสากลนี่แหละไม่ต้องมาหน่วยวัดค่าสมชายภพ ไม่ต้องนะ ไม่ใช่น้ำตก นะไม่ใช่น้ำตกแบบอะไรนะเพนภพผลภพที่ภูกระดึงตั้งชื่อตามคนพบ เพนภพคนชื่อเพนไปพบคนชื่อผลไปพบอันนี้มาตรฐานสมชายภพ ไม่ต้องนะมันไม่เป็นสากลเอามาตรฐานสากลที่เขามีอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ เออหน่วยวัดค่าที่เขาใช้ในสากลโลกนี่แหละวัดค่าได้เลยนะ ง่าย ง่ายกว่า นะคนจะยอมรับได้ง่ายกว่าไม่ต้องมาตรฐานสมชายภพ ง่ายดีนะ ครูครับสัดส่วนบังคับพิมพ์ความสมส่วนต้อสั้น อ๋ออันนี้ท่านเอถามไว้แล้วท่านเป็ดตอบไปแล้วเออมันมันคำถามมันสองสองกรณีไงมันจะเกิดได้ตอนไหน ถ้าตอนทำแม่พิมพ์เนี่ยมันจะ มันจะมีสัดส่วนบังคับพิมพ์บังคับอยู่แต่ถ้าตอนกระบวนการผลิตเนี่ยต้อเตี้ยอะไรพวกนี้มันเกิดในกระบวนการผลิตระหว่างผลิตกำลังผลิต ได้ไม่ต้องกลัวหรอกนะถ้าฟังผมไม่มีราคาไม่มี ไม่มีความเชื่อมาเจือปนนะเราเอาความรู้กันเนี่ยฟังแล้วฉุกคิดแล้วก็ เออเราก็จะหาทางได้ว่าเราควรจะ มันต้องมีไหม มาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ย เราจะได้เรียนรู้เหมือนกันแล้วเราจะได้ตอบได้เหมือนกันเนี่ยทุกวันนี้ทุกคนตอบได้เกือบเหมือนกันแล้วไง เพียงแต่ว่าคำถามบางคำถามมันอาจจะ ที่บอกอะนะไม่เข้าใจคำถามก็อาจจะตอบไปแต่ก็จะมีแนวทางตอบให้ ท่านเป็ดบอกว่า อ๋อขอถามครูครับว่าความรู้ของครูสามารถไปปรับปรุงต่อยอดได้ไหม เป็ดบอกว่ามาตรฐานเราจริงๆแล้วมันเป็นมาตรฐานที่มีหน่วยวัดค่าที่เป็นสากลได้อยู่แล้วเออใช่ถูกต้องเรามีมันมันเป็นสากลของมันอยู่แล้วอะไม่ต้องสมชายภพเป็ดภพหรืออะไรมันมันมันมีของมันอยู่แล้ว มันมีเป็นมาตรฐานที่สากลในโลกเขาใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไงเออ นั่นแหละ ท่านเบียร์อภิรักษ์ยินดีต้อนรับครับมีคนบอกว่าพระสมเด็จที่มีขอบกรอบกระจกคือเก๊เลยถูกเก๊เลย มันนอกจากว่าแม่พิมพ์ดั้งเดิมเขามีขอบกรอบกระจกอยู่เช่น พิมพ์ของวัดเกตเนี้ยเขามีก็ต้องให้เขาไปเราก็ต้องผมถึงบอกอะไปดูที่แม่พิมพ์ดั้งเดิมเขา ถ้าแม่พิมพ์ดั้งเดิมเขามีก็มี อย่างวัดเกตเขามีก็มีแต่วัดเกตบางองค์ก็ไม่มีก็ไม่มี เออแต่บางองค์เขามีก็มีเราก็ต้องดูเรื่องแม่พิมพ์ดั้งเดิมเขาแต่สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมันไม่มีไม่เคยมีแต่มันมีตายหาแล้วปลอมนะ ปึกปลอมไม่นานนี่หรอกนะ มันจะเป็นพื้นที่นอกซุ้มเหลือเยอะถึงเราไม่เห็นขอบกับกระจกอะ แม่พิมพ์ดั้งเดิมมันไม่เหลือเยอะขนาดนั้นเออหรือมันไม่ชิดซุ้มขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่ละมันไม่ใช่แม่พิมพ์ดั้งเดิม อย่างนี้เป็นต้นนะเราจะรู้ ท่านอย่าตามมาบอกว่าการแสดงความรู้ตามที่ได้เรียนรู้จากครู หากที่จะต้องแสดงความรู้ต่อหน้าสาธารณชน จะเผยแพร่ ด้วยความหวังดีต่อครูก็ดีหรือ เพื่อเหตุผลอื่นๆก็ดีเราควรจะแสดงความรู้แค่ไหนถึงจะเรียกว่าเหมาะสมครับ อ๋อทุกคนน่ะแสดงความรู้ได้แต่ไม่อยากให้เกินเลเวลตัวเอง เรารู้แค่นี้เราก็แสดงได้แค่นี้ เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยมัน เรารู้แค่นี้ครูยังไม่ได้สอนเรื่องแม่พิมพ์หรืออะไรเงี้ยแล้วเราไปพูดว่าโอ้ยนี่มันมีหน่วยวัดค่านะมึงรู้เหรอคืออะไร เราต้องไปดูเรื่องของกระบวนการผลิตด้วยนะมึงรู้เหรอว่าอะไร เราต้องไปดูเรื่องมาตรฐานการสร้างด้วยมึงรู้เหรอว่าอะไร การมาเรียนรู้เนี่ยมัน ต่อให้เรียนรู้นะ หกชั่วโมงหรืออะไร หรือสิบชั่วโมงมันก็ยังไม่พอหรอกอย่าไปว่าแต่แค่สองสามชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ยเราก็มักจะ ใช้ความเชื่อจากสิ่งที่เรารู้เล็กๆแค่นั้นน่ะแล้วเราก็ไปพูดเรื่องอื่น ซึ่งมันจะอันตรายนะมันจะอันตรายต่อครูเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนตัวเองอาจจะอันตรายหมดเลย เพราะว่าอะไรความรู้ที่เขาใช้เขาใช้ถูกแต่ว่าเราใช้ไม่ถูกแต่กลายเป็นพอไปอธิบายก็ต้องไปโยงไอ้ไอ้ตัวที่อธิบายด้วยความเชื่อมาก่อนแล้วคนไปเชื่อเขาอ่ะ นั่นแหละมัน รู้น้อยก็อธิบายน้อยอย่าอธิบายเยอะ คนแก้มันตามแก้กันเยอะมันมีคนที่แบบว่าไม่ใช่ว่าแหมรู้แค่นั้นไม่อวดเก่งเป็นฮีโร่ ยังอีกเยอะนะเชื่อเถอะความรู้ผมยังอีกเยอะที่ยังไม่ได้บอกไปและโชคดีที่ผมไม่ได้บอกใครมากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ผมไม่อยากบอกผมก็ไม่บอก เพราะเดี๋ยวแม่งไปปลอม คนบางคนเนี่ยรู้น้อยแล้วก็ อวดอวดรู้อวดว่าตัวเองมีความรู้เก่งและได้ความรู้ไปแล้วเงี้ยเกินเลเวลนะ ผมก็มักจะไปเตือนไงหรือว่าถ้าใครอธิบายผิดเนี่ยผมก็จะไปสะกิดบอก เตือนได้ก็เตือนเตือนไม่ได้ก็ไม่เตือนนะก็แค่นั้น เพราะว่ามันจะสร้างความเสียมากกว่า ข้อดีไงนะ เหมาะสมแค่ไหนอ่ะก็เหมาะสมเข้าเท่าที่ตัวรู้ ตัวไม่รู้ก็เออต้องฟังครูเอาหรือว่าไปอ่านบทความครูอ่านคอมเมนต์ครูเอา เพราะว่ามันจะละเอียดกว่าผมว่าตอบได้แค่นี้แหละก็จบแล้วนะไม่ต้องไปแสดงความรู้เวอร์ นะมันมีวิธีเป็นล้านล้านวิธี ที่ถูกต้องไม่ใช่มึงวิธีเดียวมันอาจจะผิดก็ได้แล้วมันก็มีโอกาสผิดเยอะนะ ดูจากหน้าพระเขาก็รู้นะการผลิตแบบดั้งเดิมจะไม่มีขอบกับกระจกเออใช่ไม่หรอกมันไม่ใช่การผลิตแบบดั้งเดิมหรอกแม่พิมพ์ดั้งเดิมมันไม่มีนะเราต้องไปดูที่แม่พิมพ์ ถ้าแม่แม่พิมพ์เขามีขอบก็มีขอบถ้าแม่พิมพ์ไม่มีขอบมันก็ไม่มีขอบอย่างกำแพงแก้วเขามีขอบก็มีขอบ ประมาณนั้นนะ ดูแม่พิมพ์ดั้งเดิมกับกระบวนการผลิตก็ถูกแล้วนะ ท่านปุ้มอนุพงศ์บอกพระแท้เกจิเขายังไม่มีขอบกับกระจกเลยครับสมเด็จแท้ถึงยุคจะมีได้ไงไม่มีหรอกดูในหนังสือที่ยามประวายไม่มีเลย แล้วแล้วพระเนี่ยที่ร้อยปีร้อยเก้าปีหรืออะไรที่ออกมาเป็นสมเด็จนะหรือสมเด็จแพรพันเนี่ยก็ไม่มีหรือพระแพรพันนะก็ไม่มี พระที่ออกมาไม่มีนะ แล้วอยู่ๆมันเมยเออก็แปลกประหลาดแหละนะ ท่านประจักษ์แสดงว่าพระสมเด็จยุคเดียวคือยุคดั้งเดิมไม่มีไม่มีไม่มีแบ่งยุคเลยไม่มีการพัฒนาแม่พิมพ์ใช่หรือไม่มันไม่ใช่ไม่มีการพัฒนาแม่พิมพ์มันเป็นเรื่องของขั้นตอนของการผลิตที่เขาจะไออะไรนะ ควบคุมมันได้ง่ายกว่าใครจะไปผลิตแบบยากๆแล้วนะ แม่พิมพ์ดั้งเดิมเนี่ยเขาเขาผ่านการ การอะไรอ่ะการคิดวิเคราะห์และการทำมาอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็พัฒนามาจน เป็นอย่างที่เป็นนะแล้วก็ถ้ามันจะไปเกิดขอบกรอบอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะ มันคนละอย่างกันนะแม่พิมพ์ดั้งเดิมกับแม่พิมพ์ปัจจุบันไม่เหมือนกันนะเออเส้นกลางข้างขอบเป็นยังไงขอบ เส้นกลางข้างขอบก็คือเส้นที่มันอยู่ตรงข้างๆมันนะไม่ว่าจะข้างขึ้นข้างบนหรือตรงกลางหรือ ลงไปข้างล่างก็แล้วแต่ อันนั้นเส้นกลางคือมันเป็นเส้นอะผ่ากลางอะเดินเดินเดินกลางเลยอะมันเหมือนตะเข็บอะนะแล้วมันก็คือตะเข็บนั่นแหละ นะ มันเหมือนกัน ท่านนิ กร ผมเพิ่งเข้าครั้งแรก ก็คิดตามที่อาจารย์พูดใช้ได้กับแทบทุกพระที่เป็นพระเก่า แต่อดีตจริงโอเคก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คำพูดผมถูกต้อง ผมไม่กลัวนะใครยังไงก็แล้วแต่ไม่กลัวอยู่แล้วนะ ท่านขุนพระบอกว่าถ้าสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านมีองค์เดียวครับสร้างของท่านเองมียุคเดียวไม่มียุคต้นยุคกลางยุคปลายเออใช่ไอ้พวกนี้มันมาแยกแยะให้มันดูเก่งไงดูแม่งเหมือนเก่งแล้วก็เอาหลวงหลวงมาพาเราหลงไปกับหลวงหลวง เลอะเทอะนะ เขามียุคเดียวท่านถ้าท่านสร้างก็สร้างท่านไม่ได้สร้างก็ไม่ได้สร้างเราก็จะดูออกว่าองค์นี้ท่านไม่ได้สร้าง องค์นี้ทันองค์นี้ได้ ไม่ต้องดูยุคยุคไอ้ยุคนั้นแม่งปลอมทุกยุคอ่ะเพราะไอ้ไอ้ยุคยุคพวกนั้นมันอยู่ในหีบในหายหมดเลย นะไปตรวจอายุไปตรวจ ไอ เอส โอ หาอะไรนะแท้หมดเลยเออพระแม่งพระโรงงานเราไปดูดีๆขอบขอบข้าง ขอบขอบพระคมกริบเลย แล้วมันเป็นพิมพ์พวก พิมพ์โรงงาน ไม่ใช่พิมพ์จากแม่พิมพ์ดั้งเดิมนะแม่พิมพ์ก็ไม่ได้ดั้งเดิมแล้วนะ ที่ผมมั่นใจคือผมได้รับพระราชทานมาด้วยเก๊ยัน เลยถ้างั้น ไม่ทราบเหมือนกันท่านประจักษ์การผลิต มีกี่ยุคไม่ใช่สาระสำคัญครับที่สำคัญเราต้องดูแท้ให้เป็นก่อนเออถูก ไม่หรอกมันก็มียุคเดียวถ้าทันท่านเราก็รู้วิธีทำท่านอยู่ มันจะไปไอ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 ้นั่นนะปลอมทุกยุคนะเพราะมันเป็นพระปลอมทุกยุคไงมันไม่มีมุกมันก็เอามุกพวกนั้นนะมามามาหาแดกแหกตานะอ้างหลวงมั่งอ้างญาติติโกโหติเก้งนะที่บอกอะ อ้างได้รับมรดกตกทอดตกยากตกปิ้งตก โอ้ยตกนรกนะไอ้พวกเนี้ย ท่านบุญส่งสวัสดีครับ ท่านปุ้มสุดตอบท่านสุทธิชัยก็พระมีกรอบกรอบกระจกนั่นแหละครับเป็นลักษณะพระถอดพิมพ์มาแม่พิมพ์พระถอดพิมพ์จะมีความลึกแบบหลุมศพ ส่วนเส้นจะติดตรงไหนของขอบพระอยู่ที่ความลึกมากน้อยของแม่พิมพ์ที่ถอดออกมาเออนั่นแหละใช่ เส้นเส้นกลางข้างขอบมันก็คือมันก็เป็นพระถอดออกมาเหมือนกันนั่นแหละที่บอก นะ ท่านนิกรบอกว่าถ้าคิดง่ายๆทำย้อนยุคมากี่รุ่นก็ไม่มีขอบขอบจบทางวัดต้องอิงจากข้อเดิมใช่ใช่ถูกนะเขาก็สร้างกันมาแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะไม่ว่าจะพระเก่าพระโบราณอยู่แม่งโผล่เส้นวาสนาบารมีตายหาแล้วนะ โกหกไงพวกนี้หลอกลวง พยายามจะหาคำพูด มาพูดให้มันขายพระได้อะนะพวกนี้พยายามหาหาหลอกแดกแหกตาเข้าไปเรื่อย นะในที่สุดก็สามารถหาพระแท้ได้ ทุกคนนะมีโอกาสที่จะได้ครอบครองได้ อยู่ที่ความรู้ของตัวเองนะเออ อยู่ที่ ความรู้จริงๆมันไม่ได้อยู่ที่บุญวาสนาบารมีอะไรหรอกบางคนแม่งรวยแต่โง่ก็เยอะนะ เออ มันมันไม่ใช่ ซื้อแพงขนาดนั้นนะบางทีนะ เชื่อเชื่อไอ้พวกหลอกแดกแหกตานะ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องโง่ด้วยนะถึงจะซื้อผ้าแบบนั้นนะเออ แล้วเราฟังไปมากๆเนี่ยวันหนึ่งเรามีความรู้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนไม่ไปประกวดหรอก กูดูเป็นเออ กูดูเป็นกูเล่นได้อธิบายยังถูกเลยแม่ เออ มันไม่เกี่ยวกับบุญวาสนาอะไรนั่นหรอกมันอยู่ที่ความรู้ล้วนๆนะ ท่านจำริดปานเพชรฟังอาจารย์สมชายจะได้รับความจริงความรู้เรื่องพระเครื่องที่ถูกต้องครับขอบคุณมากครับ ก็ประมาณนั้นมันไม่มีความเชื่อเจือปนอะไรที่มันเริ่มจากความจริงมันก็เป็นความรู้นะ ท่านจำริดกรมศิลปากรไม่มีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องพระเครื่องใช่ใช่ เลยกลายเป็นช่องว่างถูกถูก สมาคมพระเครื่องต่างก็ใช้โอกาสจุดนี้หากินกันใช่ถูกต้อง เพราะมันไม่มีคนรู้จริงมันก็ตั้งตนเป็นคนรู้ แล้วมันก็ นะอาศัยนัวๆกัน นะ เออไม่มีความรู้ไงใครจะเอาตรงไหนแท้ก็แล้วแต่มึงชอบแล้วกันมึงชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ มันไม่ใช่ความใช่ ความเชื่อกับความชอบมันไม่ใช่ความใช่แต่ความใช่อาจจะไม่ชอบแล้วก็อาจจะไม่เชื่อ แต่มันก็ใช่เออ ไปไหนแล้วเนี่ยผมว่าจะรีบไปไป นะเดี๋ยวมีคำถามอยู่ที่ไม่มีผู้ใหญ่บางท่านที่รู้จริงไม่ออกมาพูดก็น่าคิดเหมือนกับครูเลยกลัวมีผลกระทบด้านลบมากกว่าที่จะมีคนเปิดใจและเรียนรู้อ๋อมันไม่มีความรู้หรอกครับเวลาคนไม่มีความรู้มาสอนคนอื่นก็ไม่ได้ความรู้หรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จริงผมยังไม่เห็นเลย ไม่มีมันเป็นความรู้ใหม่หมดที่ผมพูดเนี่ยนะ มันเป็นความรู้ใหม่หมดเลยถอดด้ามเลยแล้วมันตรงข้ามกับไอ้ความรู้เดิมหมดเลยจะมีผู้ใหญ่ที่รู้จริงตรงไหน ไม่มีหรอกหลายท่านก็ฟังผมอยู่นะไม่ใช่ไม่ฟัง แล้วก็พยายามจะปรับเปลี่ยนความรู้ให้ได้หรือว่าพยายามจะเทของเดิมให้ได้นะ แต่ถ้าเขามีผลประโยชน์อยู่ร่วมด้วยเขาจะเปลี่ยนแปลงยากเอาแค่เอาไปแทรกแทรกแค่พูดพูดเรื่องแม่พิมพ์ปุ๊บ กระโดดหนี ไม่พูดอธิบายอย่างที่ผมอธิบายได้ว่าเออมันเป็นยังไงมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ท่านประจักษ์บอกว่าผมขอยืนยันว่าความรู้ของอาจารย์มีเยอะและรู้จริงครับขอบคุณมากนะคือถ้าได้เรียนรู้ได้สัมผัสแล้วหรือแม้แต่ได้ฟังผมพูดเนี่ยนะ เออผมไม่ได้จบด็อกเตอร์หรอกนะแต่ว่า อืมผมผมพูดตามธรรมชาติของผมอะที่มัน มันความรู้มันเป็นแบบนี้ความจริงมันเป็นแบบนี้ความรู้ก็ต้องเป็นแบบนี้ เออแล้วผมไม่ต้องมาเสแสร้งหรือนั่งคิดว่าไอ้กูจะตอบมันยังไงวะกูจะเลี้ยวตรงไหนวะ ไม่ผมก็พูดตามธรรมชาติผมถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ผมมีความเชื่อนะนั่นมันผมมีความจริงไงเออ ไม่มีความเชื่อเจือปนดังนั้นเวลาเราตอบคำถามหรืออะไรไม่กลัวหรอกนะ เออมันก็ไปของมันเรื่อยของมันคนก็จะได้ความรู้จากคำถามของเพื่อนๆก็ดีคำตอบของผมก็ดีหรือคำตอบของสมาชิกในกลุ่มก็ดีเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เป็นการมองเห็นว่าแต่ละคนมีศักยภาพ ในการที่จะอธิบายดูออกบอกได้อธิบายเป็นนะนั่นแหละคือเป้าหมายของพวกเรา ท่านจำริดบอกว่ากรมศิลปากรมีข้อมูลเกี่ยวกับพระพิมพ์ต่างๆแทบทุกกุแต่ไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ เดี๋ยวรูปแบบพิมพ์ทรงจะไม่ตรงกับกลุ่มเซียนเขาเล่นซื้อหาขายแล้วจะมีปัญหา เช่นพระซุ้มกอก็มีขุดพบที่วัดพระศรีรัตน มหาธาตุสุพรรณไม่ได้มีที่กำแพงเพชรที่เดียวอ๋อใช่ครับมันเคลื่อนตัวตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ที่บอกอะบางทีเนี่ยนะเราไม่จำเป็นต้อง รู้ด้วยซ้ำไปว่าขึ้นตรงไหน แต่เบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าพระองค์นั้นแท้หรือเปล่าแล้วเราค่อยไปตามหายังไม่สาย มันขึ้นทุกที่นั่นแหละนะ ในกลุ่มของทวาเนี่ยก็ไปทั่ว นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันขึ้นที่ไหนมันเกี่ยวกับพระมันแท้ยังไงเออแล้วเราค่อยไปหา สถานที่เอาก็ได้ใช่ไหมเออ ท่านเบียร์อภิรักษ์บล็อกพิมพ์ดั้งเดิม ถ้าไม่เคยเห็นจะพิจารณาที่องค์พิมพ์แปลกๆได้อย่างไรอ๋อมีวิธีครับ ไม่ยากนะ ไม่ยากเลยก็ดูที่ขบวนการผลิตก็ได้นะพิมพ์แปลกๆพิมพ์นอกพิมพ์แล้วก็ดูที่ขบวนการผลิตเขาดิเหมือนกันไหมอ่ะเออ เนื้ออย่างน้อยเนื้อแล้วก็ขบวนการผลิตเขาก็ยังช่วยยืนยันได้ แล้วก็แม่พิมพ์พิมพ์ทรงเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว มันก็ไปดูที่สัดส่วนครับพิมพ์ได้อีกอุ้ยเยอะเยอะเยอะนะบอกว่าเยอะถ้าใครมาเรียนกับผมว่าเยอะนะลูกศิษย์ผมเนี่ย ตอบได้อยู่แล้วนะเยอะ มันหนีไม่รอดหรอกนะโดนนะ เราไม่ใช่ว่าเออเราแม่งมโน เขาจะมีรูปแบบของเขาอยู่นะ